สวัสดีครับ อัปเดตในส่วนของแผนน้ำมันนะครับ หรือว่า WTIUSD นะครับ จากราคาน้ำมันเลยครับ ตอนนี้ก็เกิดการดันราคาขึ้นมานะ จากโซนที่เขานะครับ เกิดการเป็น sideway uptrend ขึ้นมาเนาะ จะเห็นได้ว่านะครับ เมื่อเขาลงมา retest trend นะครับ ก็เกิดการดันราคาขึ้นตลอดนะครับ โดยแนวรับสำคัญตอนนี้ครับ ก็อยู่ที่ 70.836 นะครับ ถัดมาก็เลย 6 6 ขออภัยครับ 69.2 นะครับ 69.2 ซึ่งเป็น demand นะครับ จะเห็นได้ว่าเป็นแท่งเหมือน imbalance ขึ้นไปนะครับ ก็เป็นเหมือนกับ price action เนาะ ส่วนแนวรับสุดท้ายนะครับที่เป็นเขาส่งราคาขึ้นมานะ ก็จะทิ้งไส้ไว้อยู่นะครับ ก็ 67.283 นะครับ 67.283 หากราคายืนเหนือโซน 73.5 ได้ครับ ตอนนี้ก็มีการ test โซนแนวต้านนี้เนาะ ซึ่งเป็นต้านที่เขา test ย่ำราคาหลายรอบแล้วนะครับ ก็มีโอกาสในการทะลุขึ้นไปได้นะครับ โดยต้านถัดไปเลยก็มอง 74.390 นะครับ ถึง 76 นะครับ กรอบนี้เลยครับ ก็มองว่าถ้าหากปิดเหนือสามารถยืนโซน 73.5 ได้ ก็มองว่ามีโอกาสได้ราคาขึ้นต่อนะครับ เดี๋ยวเรามาลองตี Fibo ในการหาเป้าของชุดเล็ก สวิงชุดเล็กชุดนี้นะครับ ก็แนวโน้มก็ตอนนี้ก็ test โซน 100% เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ถัดไปก็ 127.2 ครับ แล้วก็ 161.8 แบบคร่าวๆเนาะ ก็อยู่ราคาที่ 74.887 นั่นเองครับ ยังไงก็เดี๋ยวรอลุ้นข่าวนะครับว่ามีการสนับสนุนในการลดกำลังการผลิตหรือเปล่า ก็อาจจะเป็นแรงหนุนสำหรับข่าวนะครับสำหรับในส่วนของน้ำมันได้นะครับ ในการดันราคาขึ้นไป โอเคครับ อัปเดตในส่วนของน้ำมันก็ประมาณนี้ครับ รอย่อ buy นะครับ safe สุดแล้วนะครับ ขอบคุณครับ